จะมาจะเล่านิทานให้ฟังตัวหนาฟังเหมือนกันนะไม่อยากจะเล่ารมันยาวแต่ก็ควรจะเล่าก็เล่าให้ฟัง <c oughs> อยากจะพูดอะไรสั้นๆให้มันคุ้มแต่มันหาไม่ได้นะท่านเนี่ยกว่ามีคนคนหนึ่งเป็นคนจิตใจบุญสุนทานแต่เป็นคารวะอยู่อะไรจะเป็นบุญอะไรจะเป็นกุศลแกพยายามไปทําแกก็ทําให้มันดีแกก็ทําให้มันลนะเอยียด ทุกอย่างนั่นเลยวางของที่นี่วางไว้ตรงนี้ตรงนั้นวางไว้ตรงนั้นถ้าลูกหลานจับมาเคลื่อนระบนดใช่ไหมไม่สบายใจนะไม่กวดจางตรงวางตรงนี้ตาน้าตรงวางตรงนั้นวางตรงนี้เมื่อใครมาทําผิดหบังเลยทุกใช่ไหมแต่แกเป็นคนละเอียดดีใจบุญดีเป็นระเบียบวันนึ่งขอคิดจะเห็นสลาในป่าที่คนไปพักอยู่ในโรงไม้ นี่ทางใมาสร้างสลานี่ก็ดีนกันนะเพื่อจะได้บุญพอค้าพอขายไปมาจะได้พักผ่อนย่อนใจจะได้มีความสบายคิดแต่เก็บก่ไปทําอืมไปทําอย่างนี้อยู่ในป่าก็ยังนคนพักอืเมื่อทําเสร็จแล้วเก็บตกต่อไปก็ปต่ต่ตายตายไปแล้ววิญญาณเนะี่ยไปเกาะอ,อยู่ตรงนั้นเลยคือมันเกาะจด้เมื่อมีชีวิตอยู่นี่แหละ เมื่อสร้างศาลาไ้แกก็ไปพยายามไปดูมันสุกปรปกตรงไหนคนมาพักที่เป็นเป็นยังไงอะไรเรียบร้อยถ้าคนทําไม่ดีแต่แกก็ใจไม่คดีถ้าคนใจดีแ,แกก็สบายใจเพราะแกเป็นคนใจบุญทุนทานละเอียดละเบียบอีกวันหนึ่งพ่อข้าเปลี่ยนมาหลายร้อยเลยมาพักอืพี่มาพักแล้วก็พ่อข้าเปลี่ยนกินข้ากันก็น,นอนกันเป็นแถวเจา,าของศาลามันเป็นเศษ ก็มามองแล้วไม่เป็นระเบียบหรือเปล่าเนี่ยปกเนี้มันมาพักนี้ยยังมาดูนะมาดูทางศีรษะมันก็ไม่เสมอกันแต่ละบางคนสูงสูงบางคนต่ำต่ำโอ้มันยุ่งหัวใจด้วยเกินจะทําไงทําไงดีฮะก็ไปๆไปดึงทางเท้าันตรงไปดึงมันเสมอศีรษะมันเสมอกันนะดึงไปสุดแถวแล้วก็เอาแถวนี้ดูอ๋อพอใจแล้วที่นี้เรียบร้อย ต่อมาดูทางเท้าวนันนี้มาดูทางเท้าอ้าวไม่เสมอกันอีกแล้วทำไงนี่นะก็ไปดึงศรีรษะเขาขึ้นไปอีกให้มันเสมอกันนะทางนี้ก็ดึงเสมอการแล้วอ่าดีแล้วเท้าดีแล้ววนไปก็เรารอบไปดูทางที่สายอ้าวไม่เสมอกันอีกแล้วทางนี้เปลี่ยนได้ยุ่งจนกระทั่งคืนเลยจนะนทอดอะไรนี่มันเปลี่ยนเพราะอะไรเนาะบคนนะนะ เท่านี้นะมันหลงไหมหลงหลายะหลงเท่เนี่ยมันหลงเปรตมันหลงอ่ะก็มานั่งคิดไปมเรียนรู้สกอ๋อไอ้คนนี้มันสั้นยาวไม่เสมอการน,นะไอ้คนสั้นคมยาวของคนไม่เสมอการก็มารู้สึกเออวางทันะ้งมันอย่างนี้คนใจมันมันแค่แล้วไม่แค่แล้วกเพราะมันสูงมันต่ำไม่เสมอกันอย่างนั้นนี่เอกเดมาวางก็สบายใจเพราะเห็นอะไร พ่อเห็นคนว่ามันไม่เสมอการแต่ก่อนเห็นคนให้มันเสมอการคนไม่เสมอกันทําไม่เสมอกันมันเสมอไม่ได้แกก็เป็นทุกข์แกก็มานั่งคิดเห็นความจริงเนอะคนมันเป็นอย่างนั้นคนมันสั้นมันยาวไม่เสมอกันมันจึงเป็นอย่างนี้พอเห็นได้รชนนี้ก็สบายเลยนะสบายใจนี่พวกเรากันกี่ไปเห็นเหตุมอนนี้ก็ไม่รู้เหตุมันเป็นอย่างนั้น การเจอทํางกันมันเสมอกันอย่างนั้นปัญหาที่จะต้องคิดแลเพราะมันแก้ไม่ได้จะไปตัดแข่ตัดขาต้องไม่ได้ก็จะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นที่มาประชุมพันนี่นะไม่เอามากนะเอามากมันก็เอาไปอย่างนั้นแหละ <c oughs> <c oughs> อาตมาก็เทศความจริงให้ฟังอย่างนี้หาความจริงจริงให้ฟังแต่บางทีก็เหนื่อยนะเหนื่อยเพราะอะไรบางที ข้าราชการบางกลุ่มมาฟังก็ฟังกันอย่างนี้เหมือนเราฟังในนี้ฟังเสร็จแล้วก็กราบลากลับบ้านก็เดินกันคุยไปแมน่ลานั้นนะท่านเทศให้ฟังถูกทุกอย่างนะแต่เ,เราทําไม่ได้อันนี้อาจจะมาประเกือบจะหมดกําลังใจไปเหงอนกัรมันหมด คล้ายๆว่าทําอะไรมากๆก่โยนล,ลงหน้าหมดนช่ไทำมายโยนลงหน้าหมดไปทิ้งทำลายหมดใช่มัมกัหบดกำลังใจที่จะสอนเหมือนกันนะแต่ว่าอาศัยความอดทนอาศัยแบบคนในเสมือการถ้าอาจจะมาจะตร้างความทุกข์กันในใจกลัวจะมันเป็นเปรตเลยไมให้มันเป็นต้องอดทนไว้พิจารณาไว้อย่างนี้